เซนครับ Official
ค่ำคืนคืนนี้ของอัศวินโมโหก็อาจจะวีนเธอชอบสบตาตามด้วย
โอ้ ไอ้ที่
ฮะพี่
ไอ้ที่กูเพราะอะไรวะ
เอ่อผมติดคุกเพราะเล่นเล่นสงกรานต์นะพี่
ฮะยังไง
ก็ ผมสัดน้ำใส่รถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปชนกับรถเก๋งพี่ แล้วรถเก๋งเนี่ยก็ไปชนก็ไปชนกับรถสิบล้อ
อืม
รถสิบล้อไปชนกับเสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้าหล่นทับถังน้ำมันระเบิดไปครึ่งจังหวัดอ่ะ
อ่า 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 โอ้โห คดีมึงเนี่ยนะ โคตรเหี้ยเลย
โอ้โหแล้วแล้วของพี่อะพี่
อ๋อพี่เตะรองเท้าอ่ะ
ฮะ เตะเตะรองเท้าแตะแล้วมันรองเท้ารองเท้าที่มันตรงตีนนะนะพี่
เออเตะรองเท้า
แล้ว ทำไมพี่ถึงเข้าคุกได้อะ
ก็รองเท้ามันไปอยู่ที่ปากตำรวจเลย
โอ้โห เหี้ยของ
โอ้โด
ของพี่ก็ไม่ต่างจากของผมหรอกโหแม่งบอกของกูเหี้ยต่อยแม่งเลย
เออต่อยดิวะดิต่อยดิต่อยดิ
โอ้ย แม่เราเจาะเออพี่แต่เราเจาะรูไว้เล็กจังวะแค่นี้เหรอมันมันเนี่ย
เออทำไมเราไม่จอดตรงนี้อะ
แขนอะ เฮ้ยเจาะไม่ได้ถ้าเจาะตำรวจมันก็แบบสังเกตง่ายอะดิ
รู้แล้วรู้แล้วเอาเอานี่ออก
เออนี่ไง
เออแล้วโยนมาเออ
เฮ้ย เฮ้ยมาดิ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 
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกมันเป็นของผมมอด
เออพี่เดี๋ยว ข้าวเที่ยงอะ เดี๋ยว
อ่ะ
เรากินข้าวเที่ยงกันผมโคตรหิวเลยตอนเนี้ย
เออเออโมไอเด็กที่เข้ามาเดือนที่แล้วนี่มันชื่ออะไรนะ
คนไหนวะพี่
อ่าไอคนหัวดำๆตาแดงส้มๆอ่ะ
อ๋อ มันชื่อพีพี่ทำไมอ่ะพี่
คดีที่มันติดอ่ะพี่อ่านแล้วตลกว่ะ
หรืออ่านครั้งแรกขำลั่นนะพี่
เฮ้ยเอางี้ปะเราหาเรื่องแกล้งมัน
ฮะยังไงอ่ะพี่
หลอกมันว่าติดคุกเพิ่มอีกสี่ปี
จะดีเหรอพี่
เอาหน้าสนุกสนุก
โอเคเลย
เฮ้ยพี่มาเอามาเอาข้าวเถอะโอ้โห
เออ ไข่แล้วอะโอ้แต่ครั้งนี้ให้เยอะนะ
ไข่ ไข่ต้ม เออแม่งแดกจนกูเป็นเกาแล้วเจอกันลุง เฮ้ย
นั่งไหนอะ
โต๊ะโต๊ะประจำเราพี่ตรงนั้นอะ
อืม นั่งสักไกลเลย
เออมันเป็นที่ปกติเราอยู่แล้วไงอ่ะนั่งนี่แหละมา เออเอ้ย ตั้งไข่กันเอ้ยอันนั้นเอ้ยพี่โต๊ะเราอยู่นี่นะโต๊ะผู้หญิงเขาไปยุ่งอะไรเขาล่ะ
ฮะ อ๋อ โอเค
โอ้ยเออพี่สกาย
อืม ว่าว่า
ผมว่า รสชาติอาหารที่คุกนี่มันแบบแบบมันแบบกูดอะพี่แบบกูดแบบหมาไม่แดกเหี้ย
<laughs> ก็ใช่ดิก็แต่คนก็ต้องแดกไงเออ
เออพี่แล้ว พี่ติดคุกมากี่ปีแล้วเนี่ย
อ่าติดมาสองปีและอีกสองปีพี่ก็จะได้ออกละใช่ใช่อีกสองปี
อืม ของผมติดตั้งเจ็ดปีอะพี่เขาเพิ่งบอกผมอาทิตย์ที่แล้วอะแม่งโคตรนานอะอยู่จนแบบเปื่อยอะผมอะ
เออเออเออแล้วใครถามเองวะ
โอ้โหเหี้ยเหี้ยต่อยกูเว้ยเหี้ยโคตรใจดำเลยเหี้ย
<laughs> เอ้ยอย่าอย่าอย่า
มามานั่งกินพี่
โอ
เฮ้ยเอ้ย้พี่
ย
บอกปอกให้ผมด้วย
ฮะ
ผมผมผม
บอกเองเลย
ผมปอกแล้วมันเหลือครึ่งลูกตลอดเลยโอ้โห
ย้ายโต๊ะละ เออ
กูรู้เลยว่ามึงนั่งไหนอะมึงลองไปนั่งดูกูรู้เลยอะ เฮ้ยเอาจริงเฮ้ย
อ่ะจริง
เฮ้ยพี่มีหมาด้วยคุยกับหมาเปล่า นี่มาดูดิโอ้
เอ้ย
โอ้
เอ้ยหมาใครอ่ะ
โอ้ยกูเหมือนหมาเฮ้ยไม่รู้อ่ะน่ารักดิ อุ้ยอุ้ย
หมากัดหมากัดหมากัด
เฮ้ย ไม่ไม่มึงอะตีกูเฮ้ยหมากัดจริงว่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยหมากัด เฮ้ย
โอ้ยหมาเปิดประตูได้ด้วย
เฮ้ยมาประตูอ่ะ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 ไอ้โคตรเหี้ยเลยอ่ะ เฮ้ยอย่าปิดอย่าปิด
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยคุณสกาย
เร็วลุก
พี่สกาย
ฮะ
ผมอันนี้เราก็แบบนี่เช้าเนี่ย
ว่า พาเหรอ
เช้าโอ้โหพี่เรายังไม่นอนกันเลยเนี่ย
ทำไมไม่นอนน่ะเออเดี๋ยวเขาก็มา
อ๋อก็ เต็มกราฟอะแบบไม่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 ใช่ดูดยานะหมายถึงว่าแบบเราคึกคะนองอะกับกับข้าวเมื่อวานอะโคตรอร่อยอร่อยปะพี่ว่า
โอ้ ไม่นะมัสมั่นไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
เออขนมันติดอะเขาเขาลืมถอนถอนขนนะหมูอะ
เออฮะ
ฮะ มัสมั่นไก่
เขาต้องเพราะอันมันต้องเอาไปเผาไม่ใช่เหรอขนหมูอ่ะ
อันนี้เขาไม่ได้เผาอะดิแม่งมีมาเป็นโห โคตรเยอะขนอะ
อ่า
เฮ้ย
แล้ว เราจะไม่นอนกันจริงอ่ะ
น่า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 จะไม่อะไรพี่เพราะว่าเดี๋ยวอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเขาก็เรียกกินข้าวแล้วอุ๊ยอีก อุ๊ยเจ็บหัว
งั้นก็นอนก่อนแล้วกัน
โอเคคุณนายพี่ สักสิบนาทีปลุกผมด้วยนะเฮ้ย
เออ
เฮ้ยใครมาใครมา
อ้าวเฮ้ยตื่น
เออเออเออ
ตื่นตื่น
ตื่น
เอ้ย
ตื่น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 
เออ ได้ยินแล้ว เออมีมีอะไรกันเหรอครับ
อ่าเองใช่เด็กที่ติดคุกเพราะเล่นสงกรานต์ปะ
เออ
เฮ้ยพี่อย่ามาถามแบบนั้นดิอายแย่เลย
เออคือพวกคุณมีอะไรกันเหรอครับ
เปล่านะคือว่าฉันเหงาน่ะเลยอยากมาคุยด้วยเล่นๆใช่ไหมโม
ใช่ค่ะพี่
อ้อถ้าออกจากคุกไปก็อย่าเล่นสงกรานต์ให้ติดคุกอีกล่ะ
น่าจะอีกนานนะพี่ติดตั้งเจ็ดปี
เออจ้างวันเราไปกันเถอะไป
ป่ะ
มึงเข้ามาด่ากูแล้วก็ไป อะไรพี่มีอะไร
เมื่อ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 กี้เขามาทำอะไรอ่ะไอ้ ทำไมทำไม หรือว่าแอบติดสินบนนะปะเนี่ย
เขา ไม่ไม่มีพี่เปล่าไม่มีคือ
ไอ
เขาเข้ามาแล้วก็เขาก็
เขาเขาอะไรอะพูดมาดิ
ช่างช่างมันเถอะพี่
พูด พูด
ช่างมันเถอะ
พูดอ่า อยากเล่าเมื่อไหร่ก็มาเล่าแล้วกันเออ
เออผมค่อยเล่าให้ฟังแล้วกัน
แล้วไหนบอกเขาจะเรียกไปกินข้าว เขาไม่เปิดประตูให้เลย
ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย
อ๋อโอเคงั้นไปนอนก่อน
เราโอ้โห ต่อยกูป่ะพี่เอาเปล่า
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
นี่ไงรูมันเล็กไปโทษที
เอาดิ
อีกสิบนาทีปลุกด้วย
เอาดิ
ปลุกด้วยสิบนาที เอออย่าทำอะไรนะเห็นนะบอกก่อนเห็นนะ เฮ้ยนอนนะพี่ โอ้ยอะไรวะอยู่ดีก็เข้ามาแล้วก็ด่าแล้วก็ไปโอ้ยคนสมัยนี้ อืม
คุณทีครับ
เออครับครับ ครับ
คือผมมีอะไรจะบอกอะครับที่จริงแล้วคุณทีไม่ได้ติดคุกเจ็ดปีนะครับ
ฮะฮะ เอ่อยังยังไงเหรอครับ
คือผู้คุมขังหญิงเขาเห็นคดีของคุณทีแล้วมันตลกเขาก็เลยอยากแกล้งคุณทีอะครับ
เขาอยากแกล้งผมแล้วคือผมต้องทำยังไงล่ะครับ
มันต้องฟ้องร้องอะครับแต่ว่าตอนนี้คุณทีติดอยู่ในคุกอะครับ
อืม
งั้นเอาแบบนี้ไหมครับอีกยี่สิบวันผมจะพาคุณทีออกจากคุกแต่คุณทีต้องเดินทางไปฟ้องร้องเองนะครับผมอะจะจอดรถไว้ให้
เออเอาเอาแบบนี้ก็ได้ครับขอบคุณคุณมากๆนะครับ
อ่าครับผม
เออเออโอเคครับบ๊ายบายครับเจอกันครับ
ครับ
เฮ้ย ตำรวจที่นี่ เขาอยากแกล้งกู เพราะคดีกูตลกนะโอ้โห สมเพชตัวเองจริงๆนะกู เออพี่สกายผมผมมีอะไรจะเล่าให้พี่ฟังด้วย
เรื่องอะไรไอ้ผู้หญิงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องผู้หญิง
อืมน่ะห้องห้องห้องตรงข้ามมันอ่ะ
เรื่องอันนี้พี่ ไม่ไม่เอ้ยห้องนั้นน่ะเดี๋ยวโดนผมเอ้ยไม่ใช่อะไรของพี่เนี่ย
อ่ะ
คือคือเมื่อประมาณ ประมาณสิบ
ประมาณ
ประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วอะพี่ประมาณสิบห้าสิบสี่สิบห้าวันประมาณนั้นอะ
อืม
มีตำรวจผู้ชายคนหนึ่งอะเขาเดินเข้ามาหาผมที่ห้อง
อ่าอ่าอ่า
แล้วเขาก็ มาบอกผมว่าที่จริงอะผมอะไม่ได้ติดคุกเจ็ดปีพี่
ว่า อืมอืมอืม
ผมโดนแบบพวกนักโทษแบบไม่ใช่นักโทษดิเขาเป็นอะไรวะ ผู้คุมขังอะ
ผู้คุม
ผู้หญิงอะเขาแกล้งผมพี่เขายัดให้ผมแบบติดติดติดคุกเพิ่ม พี่รู้ไหมเพราะเพราะว่าอะไร
มันก็น่าแกล้งอยู่นะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะ
เพราะผมเล่นสงกรานต์แล้วติดคุกไงมันแกล้งผมพี่
ก็ใช่ไงโอ้โหดูคดีดี
กูคุก
น่าแกล้งอยู่แหละ
กูควรแล้วมึงฟังดีไปได้พี่ <laughs> ไม่ได้เข้าข้างกูสักนิดนึงเนี่ย
อืมเล่าเลยเล่าเล่าเล่า
เออนั่นแหละแล้ว
อี
เขาบอกว่าเดี๋ยวอีกเขาบอกผมว่าอีกยี่สิบวันเขาจะมาช่วยผมออกจากคุก
อ่ะ
ผมบอกว่า พี่ไปกับผมเปล่า
ยี่เหี้ยอะไรอ่ะ
อีกยี่สิบวันก็ถ้าจริงๆก็เนี่ยอีกห้าอีกสี่ห้าวันแล้วก็ออกแล้วนะพี่ไปเปล่า
อ่าอีกสี่ห้าวันเราก็ออกจากคุกแล้วแล้วเราจะรอยี่สิบวันทำไมอ่ะ
ใช่ ไม่หมายถึงว่าตอนที่เขามาหาผมเขาบอกอีกยี่สิบวันเขามาช่วย ตอนเขามาหาผมอะ
อ๋อ ก็คือตอนนี้ก็เหลือประมาณอีกแบบห้าวันอะไรนี้เออ
สี่ห้าวันใช่ใช่พี่ไปเปล่าไปกับผมเถอะ
อ่าได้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 
เออเอาแบบนี้ดิ
แล้ว เราจะไปยังไงอะ
ก็ น่าจะ ตอนค่ำๆมั้งแล้วเขาก็มาเปิดประตูให้เราอะพี่แล้วก็
อ๋อ
ย่องกันออกไป
ย่องเหรอ
ย่อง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 อะไรของพี่เนี่ยเออ
อืม เนี่ย เออเมื่อคืนไม่ยอมนอนหวังจะ
อืมเดี๋ยว เดี๋ยวก็รอกินข้าวตอนตอนเย็นแล้วกันนะพี่เนาะ
อืม
นานๆทีเขาจะมาเปิดประตูให้อ่ะนั่นเจอกันนะพี่
หลับไม่สบาย
เจอกันครับสุดหล่อ
อืมหลับไม่สบายเจอกัน
เออเออพี่น้องผมบ้างก็ได้ผมอยากนอนห้องพี่อ่ะ เอาเดี๋ยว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 เปิดประตูห้องขังสิปิดทำไม
อ้าวเหรอ
เขาไม่ปิดเออเจอกันพี่ผมนอนละ ปลุกด้วยปลุกด้วยปลุกด้วย
เออ เออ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 
อืมเฮ้ยเดี๋ยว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  ออกมาห้องห้องผู้หญิงเขา
ฮะ เอาขอโทษขอโทษขอโทษ
โหพี่กูนี่มันร้ายกาจโอเคพี่ปลุกด้วยนะอย่าลืม
เอ้ยมันสลับบทกันเฮ้ยปลุกด้วยนะเออ
อืม เออได้ได้ได้อะไรของมึงเนี่ยพี่ไปนอน
โธ่
เฮ้ยอือหือเสียงพี่สกาย ทำไมเขาไม่เปลี่ยนให้พี่สกายวะเนี่ย รอกินข้าวเย็นดีกว่าเอ้ย เออคุณครับทำไมคุณถึงช่วยผมล่ะครับ
ผมแค่ทำสิ่งที่ถูกต้องอะครับ อ๋อผมชื่อแทนนะครับพอดีเมื่อกี้ลืมแนะนำตัว
อ๋อขอบคุณคุณแทนมากๆนะครับ
ไอ้ท
เออี ว่าไงพี่
ทำไมที่นี่มันเหม็นจังวะ
มันมันจะไม่เหม็นได้ไงอะพี่ตอนแบบอันเนี้ยมันคือท่อระบายน้ำตอนเราขี้มันก็อยู่ที่นี่นี่แหละ
โอ้โหทางอื่นไม่มีหรอ
เออเดี๋ยวน่าน่าน่าจะน่าจะไม่มีอะไรพี่ก็ตามเขาไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
เออ
นี่ครับถึงทางออกแล้ว
อ๋อ อุ้ยพี่สกายมาเร็วพี่พี่มาเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ขึ้นมาขึ้นมา
เอ้ย
เอ้ยขึ้นมาขึ้นมา เอ่อขอบผมพวกผมสองคนนี่ขอบคุณคุณแทนมากๆนะครับที่ช่วยพวกผมมาเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรครับรถผมจอดไว้ตรงนั้นนะครับคันสีฟ้า เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
อ๋อ โอเคครับขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบายครับ
ครับ
โอ้โหคุณสกายดูรถดิโคตรหรูอ่ะ
เออแต่ไอทีทำไมเองถึงรู้จักเขาได้
ผมก็ไม่ได้รู้จักเขาหรอกพี่อยู่ดีเขาก็มาปลุกผมอ่ะแล้วก็
ตำรวจแบบเนี้ย
เหมือนที่ผมเคยเล่าให้พี่ฟังวันนั้นนั่นแหละ
อ๋อ ที่อย่างกับในหนังอะเท่จ้าดเลย แล้ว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 ชุดเราไม่เปลี่ยนกัน
เออไปคอยเปลี่ยนร้านค้าพี่ไปทำไมล่ะ
อ๋ออ๋อโอเค
เออ
รถมีน้ำมันป่ะน่ะ
เออมีแหละแล้ว
เออมีนี่
เออพี่ผมมีอะไรจะบอกพี่ด้วย
ว่า
ผมผมขับรถไม่เป็นอ่ะพี่ขับดิ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยหาย
เฮ้ยอย่าไปด่าผมดิใครมันจะไปรู้ล่ะเขาคุกอ่ะ
ไม่ไม่ เออ
โหพี่พี่นี่ขับรถแบบแบบเฮี้ยจริงๆเฮี้ยจริงๆอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไป
เฮ้ย งั้น พี่ไปส่งผมที่บ้านเลยนะพี่เฮ้ยไอ้เฮี้ยขับรถเฮี้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ยนี่มันนี่มันตรงไหนเนี่ย มึงจะพากูเข้ากรมทำไมเนี่ยพี่ออกจากกรมสิเอ้ย
ไม่รู้ เอ้าไม่รู้ทางไหน
นี่มันทางกรมเอาชิบหายแล้วไอ้เฮี้ย
เธอลองดูความรักที่ผมนั้นมีให้ มันเป็นสิ่งเล็กๆที่คนอย่างผมนั้นมีได้ เธอก็รู้ว่าผมนั้นเป็นคนไม่เอาไหนแต่ถ้าเธอได้มารักกับผมเด็กผู้ชายคนนี้จะไม่ทำให้เธอเสียใจ